ขยี้ ANIME ขอเสนอ ประวัติหานเย่ ประวัติของตัวละครหานเย่มีความเป็นมาอย่างไง แล้วได้พบกับเสี่ยวเหยียนตอนไหน คลิปนี้นะครับมีคำตอบ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา กับ ประวัติหานเย่ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อนะครับศิษย์พี่หานเย่ของพ่อหนุ่มเสี่ยวเหยียน สำหรับหานเย่ตัวนี้เป็นละครหญิงเป็นตัวละครหญิงที่ออกมาในภาคที่ 5 ของโรงเรียนเจียนหนัน ตัวนางนะครับได้พบกับเสี่ยวเหยียนที่หอคอย ฝึกชีฟ้าหลอมปาน ด้วยความที่ตัวนางมีอัธยาศัยดี มีความนับสนิทสนมกับคนง่าย ถึงแม้ว่าภายนอกนางจะดูเป็นเย็นชาก็ตาม แต่มันคือเสน่ห์ของผู้หญิงที่ไว้เนื้อตัวเองก็คือแบบว่ารักงวนสงวนตัวนับไม่ได้แบบอ่อยไปเรื่อย พอในรูปแบบของนางเนี่ยแสดงออกมางั้น ถึงแม้หลายๆ คนอาจจะมองดูในรูปแบบต่างกัน แต่ก็มีหลายเหล่าบรรดาท่านชายทั้งหลายก็มองว่ามันคือเสน่ห์ที่น่าดึงดูดและน่าสนใจมาก เนี่ยแหละคือความเย็นชาที่หานเย่ออกมา แต่สิ่งที่มันไม่กล้าเกิดขึ้นก็คือหานเย่คนนี้นะผู้คนที่แบบเห็นนางเนี่ยไม่ค่อยจะสนิทสนมกับเราบรรดาผู้ชายมากนัก กับ ยอมจับมือนะถือแขนกับเซียวเหยียน ผู้เป็นศิษย์ใหม่ที่เข้ามาสู่โรงเรียนส่วนใน มันทำให้เราบรรดาศิษย์ที่เห็นเนี่ยเฮ้ยเกิดความอิจฉาริษยาขึ้นมาในใจ แล้วหานเย่ทำไมถึงไปสนิทกับเซียวเหยียนได้ถึงขนาดจับไม้จับมือกันนะต้องบอกงี้ก่อนว่า เซียวเหยียนตอนที่เดินทางเข้ามาถึงที่หอคอยฝึกชีฟ้าหลอมปาน ตัวเขานะไม่มีการพูดคุยกับเหล่าบรรดาผู้อาวุโสก่อนว่า เขาในฐานะนักเรียนใหม่จะเข้ามานะครับที่โรงเรียนส่วนที่หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานปกติแล้วนักเรียนทุกคนที่เข้ามาที่หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานนั้น จะต้องไปแนะนำกับไปบอกกับผู้อาวุโสก่อน แล้วผู้อาวุโสเนี่ยจะบอกว่าที่หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานนั้น เวลาเข้ามาต้องเตรียมตัวยังไง และทำยังไงมั่ง แต่เสี่ยวเหยียนของเราเนี่ยเดินดุ่มๆเข้ามาเลย นะครับที่จริงแล้วจะมากับทางด้านอู่เหา แต่ใน ANIME เนี่ยเขาตัดอู่เหาทิ้งไปก็เลยเหลือเพียงแค่เสี่ยวเหยียนมา พอเสี่ยวเหยียนมานะครับก็แน่นอนแหละว่าจะโดนเพลิงหัวใจ หรือที่เรารู้จักกันว่าเพลิงหฤทัยดาวตกที่เป็นเหมือนกับ ตัวน้อยๆแหละนะครับเข้าจู่โจมไปที่หัวใจของเขา ดังนั้นพอคนที่โดนจู่โจมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับการร้อนใน แต่เป็นการร้อนในที่มันร้อนจากข้างในแบบเหมือนจะปะทุออกมา เหมือนร่างกายจะระเบิดนะครับ เป็นการร้อนในเวอร์ชั่นสูงสุดเลยก็ว่าได้ แต่พอเซียวเหยียนเริ่มจะนะสามารถเขาเรียกว่าใช้ เจ้าบัวเขียวแก่นพิภพจะไปบังคับเยาเฉินเลยบอกว่าต้องบังคับด้วยตัวเองปล่อยให้มันเนี่ยค่อยๆนะเผาลมไปเรื่อยๆในร่างกาย มันจะช่วยไปเร่งในการฝึกพลังปานยุทธให้ พอเสี่ยวเหยียนนะรู้อย่างนั้นเขาก็เริ่มนั่ง กลางห้องโถงเลยกลางปากทางเข้าเลย เหมือนกับพยายามบังคับเหล่าบรรดาศิษย์พี่ที่เข้ามานะครับก็จะมองว่าเฮ้ยไอ้นี่ศิษย์ใหม่นี่หว่าอวดเก่งโอหังนะครับเข้ามาโดย ไม่แบบบอกผู้อาวุโสก็จะโดนถากถางไปตามระเบียบ แต่เสี่ยวเหยียนสามารถทนเจ้าเพลิงนะหัวใจนี้หรือเพลิงไทยนี้เนี่ยได้นานมาก จนถึงขนาดที่ ผู้อาวุโสนะครับที่มาเนี่ยเห็นตัวเขานะครับกำลังแบบเฮ้ยเหมือนจะทนไม่ไหวก็เลยหวังดีจะเอาเปลวเพลิงเนี่ยไปจิ้มให้แต่สรุปนะครับเปลวเพลิงดังกล่าวยังไม่ทันเข้าถึงตัวเสี่ยวเหยียนเลย กลับมีระบบตอบ เขาเรียกว่าเป็นระบบอัตโนมัตินะครับในการป้องกันตัวเองของบัวเขียวแก่นพิภพระเบิดสักผู้อาวุโสเนี่ยผมเข้าแบบหน้าดำกันเลยทีเดียวแหละ ส่วนคนที่ไปตามมาเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นครับคือหานเย่ พอหานเย่เห็นนะว่าเสี่ยวเหยียนเนี่ยสามารถทนได้ถึงขนาดไม่มีอันตรายกับตัวเขาเองด้วยและทนได้นานด้วยก็เลยมองว่าเฮ้ยศิษย์น้องคนนี้แหละอนาคตน่าจะไปได้ไกลน่าจะมีความสามารถที่แบบเหนือชั้นเหล่าบรรดาศิษย์พี่บางจำพวกซะด้วย และหานเย่นะครับ ก็จะไปมีบทอีกรอบหนึ่ง ในตอนที่นางเนี่ยกำลังจะไปเอาทางด้านของแก่นน้ำนมชุบร่าง หรือที่เราจะรู้จักกันในเรื่องของ แก่นเกษียณเนี่ยเกษียณพิภพอะไรนั่นแหละนะครับ ผมขออนุญาตเรียกว่าแก่นน้ำนมชุบร่างแล้วกันตัวนางก็เป็นคนที่รู้ข่าวมาแล้วก็ไปบอกกับพรรคพวกอีก3คนพรรคพวกหนึ่งในนั้นนะครับจะมี หลินซิวหยางหลินซิวหยางนับว่าเป็นยอดฝีมืออันดับต้นๆของ ทำเนียบยอดฝีมือในโรงเรียนส่วนในก็ว่าได้เพราะตัวเขานั้นอยู่อันดับ2ของทำเนียบ เขาแพ้เพียงหนึ่งเดียวก็คือจือเหยียน คือแพ้แบบขาดรอยหลุดลุ่ยด้วย แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับ ทางด้าน หลินซิวหยางเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนหน้าแล้วกันเก็บไว้ก่อน หลังจากทางด้านเย่ฉานก็นำพรรคพวกนะเพื่อไปสู้กับวานอนฟ้าปีศาจหิมะสุดท้ายพอสู้กันไปสู้กันมาหานเย่นะครับกลับจะตกอยู่ในอันตรายจังหวะนั้นครับข้อเทพบุตรอย่างเสี่ยวเหยียนที่หลังจากการฝึกเคล็ดวิชา 3,000 อัศนีบาทกลับมาสดๆร้อนๆก็ได้ช่วยนะหานเย่ออกจากวิกฤตตรงนั้นได้ผลพอช่วยหานเย่ออกมาจากวิกฤตดังกล่าวได้ ตัวเสี่ยวเหยียนนะครับก็บอกกับว่าตอนนี้เนี่ย เราไม่สามารถสู้กับวานอนฟ้าปีศาจหิมะได้เพราะตอนนี้มันได้ปลุกสายเลือดข้างออกมาแล้วถ้ายังคงเนี่ยอยู่ในสภาวะนี้พวกเขานะครับรวมไปถึงเสี่ยวเหยียนด้วยไม่สามารถสู้ได้ แต่พวกหลิวซิวหยางกับพรรคพวกที่เหลือนะครับ ที่เขาตกใจไม่ได้เป็นพลังฝีมือของเสี่ยวเหยียนที่อยู่ในระดับวิญญาณแต่ตกใจในความเร็วของเขาที่มันเหนือกว่าระดับวิญญาณเข้าไปอีก นั่นเอง เป็นความเร็วที่แบบเร็วมาก เนี่ยแหละคือสิ่งที่ทำให้นะกลุ่มของพวกหลิวซิวหยางเริ่มมองเสี่ยวเหยียนในแนวที่ แปลกออกไปหรือดีมากขึ้นนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับหานเย่จะ ไปมีบทอีก ก็มีบทเรื่อยๆเหมือนกันแต่บทนางไม่ได้แบบว่าออกมาเด่นถึงขนาดออกมาปกป้องอะไรมากนัก ในจังหวะตอนที่เสี่ยวเหยียนปะทะนะครับ กับพวก ไปเซิ่งไปเฉิง แล้วไปเฉิงแพ้หลิวชิงนะครับหรือเซียนหรือทวนเผด็จการหลิวชิงเนี่ยลงมาตอนนั้นนะตัวนางเองก็อยู่ในกลุ่มของคนที่ออกมาปกป้องหรือมาพูดให้นะครับ เสี่ยวเหยียนเป็นทำนองเหมือนกับเขาเรียกออกหน้าแทนนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ออกหน้าแทนก็จะมีหลินซิวหยางด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่นางคนเดียว หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะมันจะยาวเหยียดไปเลย ยาวเหยียดไปอีกทีนึงคือจะไปเป็นช่วงที่เสี่ยวเหยียนของเรานะครับได้ ถูกเพลิงหฤทัยดาวตกกลืนกินไป ในตอนนั้นเนี่ยทางด้านหานเย่นะครับ ก็ได้จบการศึกษาออกจากโรงเรียนเจียนหนาส่วนในไปแล้ว เพราะเสี่ยวเหยียนนอนอยู่ในเขาเรียกว่า ข้างใต้ลาวาเนี่ยเป็นเวลาแบบนานมาก2 ปีกว่านู่นน่ะฝ่าเสี่ยวเหยียนจะกลับมาในตอนเสี่ยวเหยียนกลับมาหานเย่นะครับก็กลับไปที่ตระกูลหานบ้านเกิดของนางเป็นที่เรียบร้อย ส่วนคนที่ยังอยู่ต่อเนี่ยก็จะมีหลินเยี่ยน นะครับต้องบอกว่าหลิวเยี่ยนแล้วก็หลินซิวหยางหลิวชิงอะไรพวกนั้นนะครับที่ยังเหลืออยู่ เพราะว่าต้องการฝึกในหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานต่อไป หลังจากเหตุการณ์หานเย่กลับไปยังตระกูลหานของนางที่อยู่ที่ทวีปนะครับมัชฉิม ภาคเหนือเมืองเทียนเป่ย เสี่ยวเหยียนจะไปปรากฏตัวที่ทวีปมัชฉิมอีกครั้งหนึ่ง แต่เสี่ยวเหยียนนะครับจะไปในรูปแบบของการที่ร่อแร่มากแล้วได้คนจากตระกูลหานช่วยเอาไว้ คนจากตระกูลหานนะเป็นหานชง เป็นผู้ช่วยชีวิตของเขาเนี่ยเอาไว้แต่คนที่เดินขบวนมาในรอบนั้นเนี่ยนอกจากหานชงนะครับยังมี หญิงสาวอีกนางหนึ่ง ในหญิงสาวนางนี้นะเป็นพี่น้องกับหานเย่คือว่าหานเซ่ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วย หานเซ่เนี่ยได้ช่วยนะเสี่ยวเหยียนมา จากอาการบาดเจ็บปางตายจนไม่สามารถขยับตัวได้ พอนางช่วยเสี่ยวเหยียนมานางก็เจอนะครับกับไม่ว่าจะเป็นเสี่ยหมางูปีศาจในการที่จะเอานางเนี่ยไปเป็นนางเขาเรียกว่า เอาไปเป็นผู้หญิงตัวเองเสี่ยวเหยียนก็ช่วยพ้นภัยจากตรงนั้นไปได้หรือแม้กระทั่งคนจากตระกูลหงที่พยายามจะมาจับตัวนางเสี่ยวเหยียนก็ช่วย จนเข้าไปถึงที่ตระกูลหานเป็นที่สำเร็จ นะพอกลับไปที่ตระกูลหานเป็นที่สำเร็จนั้นเสี่ยวเหยียนนะก็ได้ไปท้าเอกกับหานเย่ว่าเฮ้ยว่าแล้วทำไมมันคุ้นๆที่ไหนได้ก็เป็นศิษย์พี่หานเย่ของเขานั่นเอง แล้วตอนนี้ตระกูลของหานเย่นะครับหรือตระกูลหานเนี่ยกำลังประสบกับวิกฤตภัยอย่างร้ายแรงเพราะตระกูลหงได้ยื่นข้อเสนอมาว่าจะให้ นะครับขอให้ลูกสาวสองคนของบ้านนี้เนี่ยไปแต่งงานกับลูกชายของบ้านเขาทั้งคู่เลยแต่หานสื่อนะผู้เป็นประมุขของตระกูลหานก็มองว่ามันไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ลูกสาวพวกเขาสองคนเนี่ยจะไปแต่งงานพร้อมกัน และอีกอย่างหนึ่งตระกูลหานตระกูลหงเองนะครับก็ไม่ได้หวังดีในการจะ แต่งงานอะไรร่วมแบบเชื่อมสัมพันธ์อะไรขนาดนั้นแค่ต้องการกลืนกินตระกูลหานก็เท่านั้นเองตระกูลหงเนี่ยเป็นตระกูลที่มีความมักใหญ่ไฟสูงนะครับเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และบวกกับลูกชายของประมุขตระกูลหงนะครับได้รับเลือกให้เป็นศิษย์ของหอวชิระวายุอุดรด้วยมันก็เลยไปกันใหญ่ทำให้ตระกูลหงเนี่ยพังงาดโลซันกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ แต่สิ่งที่มันผิดคาดคือดาวเคราะห์อย่างเสี่ยวเหยียนนะครับดันโคจรมาอยู่ในตระกูลหานแห่งนี้ เลยทำให้อัจฉริยะที่เรียกว่าพวกเขาเนี่ยอัจฉริยะฟ้าประทานแข็งแกร่งที่สุด ถึงขนาดนะครับบอกกับตระกูลหานเนี่ยว่าถ้าหาใครนะในรุ่นเดียวกันได้มาสู้กับลูกชายนะครับหรือว่าอัจฉริยะตระกูลหงได้พวกเขาจะยกเลิก จะไม่ยุ่งเกี่ยวนะหรือว่าไม่มาระรานตระกูลหานเนี่ยเป็นเวลา10 ปีเสี่ยวเหยียนมาพอดีไง แล้วอัจฉริยะที่ว่านั้นนะและเป็นลูกศิษย์ของหอวชิระวายุดรก็แพ้พ่ายไปพอลูกแพ้นะครับตัวพ่อเนี่ยหงรี่นะครับ ก็ ออกโรงแทนพอออกโรงเนี่ยออกโรงมาปุ๊บ กลับไม่สามารถจะจับตัวเสี่ยวเหยียนได้เหมือนกัน มาพร้อมกับขั้ววุโสเซินเลยขั้ววุโสเซินคนนั้นนะครับต้องบอกได้เลยว่าเคราะห์ร้ายหนักเหมือนกันเพราะตายห่านะครับระเบิดตัวเองตาย เนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าดาวขมส่วนหงรี่ก็บาดเจ็บไปตามระบบ สุดท้ายนะบรรพชนตระกูลหงต้องออกโรงเองก็คือหงเทียเซี่ยว หงเทียเซี่ยวออกโรงมาไอ้นี่ก็ไม่รอดพ้นครับตายเหมือนกัน คราวนี้นะผม หานเย่เนี่ยก็ คือเขาเรียกคล้ายๆเหมือนกับว่าตัวนางนะครับ รู้อยู่แล้วว่าเสี่ยวเหยียนมีความสามารถแต่คนอื่นๆเนี่ยไม่รู้แค่นั้นเองคนในตระกูลนางเข้าใจว่าเสี่ยวเหยียนก็แค่ระดับแบบ ธรรมดานะแต่ตัวนางเนี่ยมองเลยว่าไอ้เนี่ยไม่ธรรมดาตั้งแต่อยู่ในสำนักในดังนั้นเนี่ยตอนนี้เขาจะเป็นคนธรรมดาได้ไงระดับพลังถึงระดับจักรพรรดิด้วย ส่วนหานเซ่นะครับจากหญิงที่แบบ เย็นชาเหมือนกับหานเย่กลายเป็นหูละลายกลายเป็นน้ำแข็งเลยเกิดความรักนะแบบเป็นห่วงเสี่ยวเหยียนมากมายก่ายกองเลย แต่เสี่ยวเหยียนของเรานะครับ แน่นอนว่าหัวใจเขาเนี่ยมีเพียงแค่ วินเหนือนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันจะ มีแซมแซมมาก็คือชัยหลินนะครับเพราะไปเหอว่าไปปะกันตอนอยู่หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานนั่นแหละ แล้วก็มีลูกด้วยตอนนี้เนี่ยจะให้เขานะไปเพิ่มแบบสนมเข้าไปอีกเนี่ยมันก็ยังไงอยู่ตอนนี้ก็เลยยังไม่คิดถึงเรื่องนั้นมากมายนัก พอนะหาเซ่ ได้แบบว่าได้รู้เรื่องราวของเซียวเหยียนมากขึ้นนะ ขนาดหานเย่เนี่ยมีเคยหลุดปากนะว่าถ้าเซียวเหยียนไม่มีควินเนอร์ที่เป็น ผู้หญิงนะแข็งแกร่งอยู่ข้างกายตัวเขาเนี่ยอาจจะเจอศึกอาจจะได้เจอศึกนะครับแย่งกันเลยก็ได้ศึกแย่งคู่อะไรครับนะแต่ว่าไม่ได้เกิดศึกอย่างนั้นขึ้นมา เพราะเนื่องจากว่าควีนเนอร์เนี่ยแข็งแกร่งเกินไปดุเกินไปนั่นเองตอนนางนะก่อนไปนางก็ตบ นะครับเหรินซิวหยางผู้อยู่ในอันดับ2โชว์ซะแบบผัวข้าใครอย่าแตะแนวนั้นเลย หลังจากเซียวเหยียนเดินทางออกจาก นะเมืองเทียนเป่ยไปแล้ว ทางด้านหาเซ่เนี่ยก็ยังหวังอยู่ลึกๆนะครับว่าสักวันจะละลายหัวใจเซียวเหยียนให้ได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตระกูลหานนะจะโดนคุกคามจากหอวชิระวายุ แบบเต็มรูปแบบเหมือนกันถึงแม้จะไม่ได้ทำอะไรรุนแรงแต่ก็กดดันจนตระกูลหานนะแทบจะอยู่แบบลำบาก พอตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นบุญเก่าของพวกเขาด้วยแหละเพราะนะครับหอวชิระวายุได้เข้ากับพันธมิตร นะพันธมิตรอย่างหนึ่งพันธมิตร ที่ก่อตั้งนะขึ้นมาเพื่อรวมร้างทางด้านหอคอยดาวตกมีตำหนักเจตพูดอยู่ด้วย แต่ไอพันธมิตรเนี้ยร่มแล้วก็พังคราวนี้เสี่ยวเหยียนโต้ตอบหนักมาก นะครับโต้ตอบหนักเลย เขานำคนจากเขาเรียกว่าพวก วังเวหนนะครับที่ก่อตั้งขึ้นมาตอนหลังเนี่ยถล่มแบบเละเทะตุ้มเป๊ะ หอวชิระวายุนะครับ เละเลยตอนนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเสี่ยวเหยียนได้รวมหรือยังนะแต่ว่ารู้สึกเหมือนว่าใกล้รวมแล้วแหละ นะครับ ก็คือเอาคนเอาไว้ง่ายเอาคนจากหอดาวตกอ่ะบุกไปถล่มเลยไปแบบยำเละเลยนะไปยำเละหอวชิระวายุแล้วก็ไอ้หุบเขาหิมะหุบเขาน้ำแข็งอ่ะ ก็โดนหุบเขาเหมันนั่นก็โดนเหมือนกัน นะครับ เหล่าบรรดาคนที่ตั้งตนเป็นพันธมิตรนะแล้วก็บุกโจมตีหอคอยดาวตกไอหอดาวตกเนี่ย ตายเรียบนะครับสำนักเรียบเป็นหน้ากองคราวนี้เสี่ยวเหยียนของเรานะครับก็ ให้คนนะให้ผู้อาวุโสเนี่ยไปส่งยาแล้วก็ไปถามตระกูลหานว่าอยากจะเป็นความอำนาจใหญ่แทนที่ของหอวชิระวายุในเขตเหนือหรือภาคเหนือหรือเปล่า เดี๋ยวพวกเขานะจะสนับสนุนเต็มที่เลย นั่นแหละ ก็คือตรงนั้นพอหานเซ่นะพอหานเซ่เนี่ยได้ยินว่าตอนนี้เสี่ยวเหยียนเป็นคนแบบมีพลังอำนาจมีความสามารถแบบโอ้โหล้นพ้นมาก แล้วก็มีการพูดกันนะครับระหว่างพี่น้องว่าเสี่ยวเหยียนคงไม่มองผู้หญิงธรรมดาอย่างพวกนางแล้วแหละแต่หาเซ่ก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับยังจะสู้ต่ออีก สู้ไม่ถอยเหมือนกัน ตรงนี้ ก็ถือได้บอกว่ามันโดนตัดออกไปแบบน่าเสียดายมาก ถึงแม้ว่าบทของพวกนางนะครับมีน้อยแต่เป็นเหมือนแค่ผู้หญิง ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับให้เหมือนมีรสชาติของการเดินทางของการแบบ แนวฮาเร็มแต่ผมมองว่ามันตัดทิ้งเกินไปควรจะให้เราได้เห็นอะไรมากกว่านี้ว่าหลังจากเสร็จสับสงครามแล้วพวกหานเซ่หานเย่ไปแต่งงานโดยคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าพวกนางยังครองโสดต่อไปรอเสี่ยวเหยียนมาวางไข่ไว้หรืออะไรพวกนั้นซึ่งตรงนี้แหละมันคือสิ่งที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ย คิดไม่ตกแล้วก็ไม่มีการเฉลยด้วยในตอนภาคของหนึ่งในใต้หล้า นะครับเอาจริงแต่หลังจากฟังบทสัมภาษณ์ของผู้แต่งนะเขาบอกว่าผู้แต่ง ทางด้านของผู้แต่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้แบบ มีเขาเรียก energy หรือว่า นะความแบบโอ้โห มุทะลุในการแบบแต่งนิยายเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วนะครับเลยไม่อาจจะแต่งนิยายในรูปแบบของเสี่ยวเหยียนเนี่ยออกมาได้หรือสัประยุทธ์ทะลุฟ้าที่เรารู้อีกเพราะในตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนว่าเป็นแนวพุ่งทะยานนะเหมือนกับว่าเป็นกำลังแบบไฟแรงอะไรประมาณนั้นคราวนี้เรื่องเวลาผ่านไปเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเป็นรูปแบบนี้แล้วนะครับก็เราได้แค่หวังว่า ผู้แต่งนะจะมี energy หรือว่าจะมีไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งช่วยกรุณามาต่อไอ้ส่วนที่มันหายไปให้มันจบให้พวกผมหน่อยเถอะนะคนอ่านเนี่ยน้ำตาซึมกันแล้วโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบพระคุณมากจ้าอย่าลืมกดไลค์นะอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับก็อย่า stream มาเนี่ยทีแรกว่าจะ stream ช่องขยี้ ANIME แต่ช่องขยี้ ANIME มีปัญหา stream ไม่ได้ย้อนกลับไป stream ช่องปัก ANIME เหมือนเดิมโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ